สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่านเนาะ
สวัสดีพี่น้องวันนี้มา
มื้อนี้ก็งาน มื้อแต่มื้อนี้ก็งานบุญ
งานบุญ
งานบุญบ้านอันนาห้อยปังพี่น้องเขาวแม่แม่ใหญ่เขาวกินแม่แม่ใหญ่
บุญบ้าน
หมอกึ่งเลย
อืม
ไม่กึ่งแหละ
มาเท้า
ตัวนี้คือข้าวปุ้นเนาะตัวนี้เนาะ
ไปท่าเฮาได้
มี
ขนมจีนบ่บ่แม่นบ่
มีข้าวปุ้นแล้วก็
เออข้าวปุ้น
มีลาบซีนพี่น้องจ้ามีดาดซีนเนาะคุณลูกชายน่ะบักห้ามอมยังนะลูก
กี่ที่แฮะ
อมยังอันนั้นนะอืมแต่มินนี่อีร้อยสบายดีปะลุงนะแม่ลอยว้าอีร้อยคืออีร้อยบ่ได้ไปเบิ่งข้าวโพดบ่ลูกอ๋อบ่ได้ลงข้าวโพดบ่ได้ลงไปเบิ่งข้าวโพดมาพี่น้องงัดข้าวปุ้นน้ำกันพี่น้องจ้าอยู่เฮือนน้องมินนี่ พี่น้องจ้างัดข้าวปุ้นอยู่เฮือนน้องมินนี่ย่าเพิ่น
ข้าวปุ้นอะไรแซ่บๆเนาะเบิ่ง
มามาพี่น้องเอ้ยกิน
อือหือ
มันสิเป็นหยัง
แซ่บดู
บ่หมดดอกกินอยู่นี่ก็บ่หมดดอก
นี่ดอก บ่ไปไปกินเบิด
อืม
ยังสิไปหลายเฮือนอยู่
อีร้อยบ่กินนะบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
กินอันเดียวเดี๋ยวก็พอเลยนะ
อ่ะบ่อะไร
กินแล้วเพื่อนเขา
สบายดีพี่น้องมาพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
กินเพื่อนบ่มอน
ร้านลองกินอันปลาเผาอยู่บ่เนี่ย
นี่ไปแหวะเฮือนป่าอยู่เลยนี่
ปะใช่ไหม
ง่าย
มาโม่บุญไงดอง
ฝรั่ง
เจิดเบ้อกูมึง
แต่คือเมื่ออันห่อข้าวต้ม
เจอเดียวบ่
เออคือเมื่อแวอันคือเมื่อห่อข้าวต้มดองร้านเช้าลูกไม่น้องลูกมาทิพ
ยัง เลยเฮือนน้องอาติลงมาพี่น้องเอ้ยเอิ้นบอกน้องอาติว่า
ไปโม่บุญซะก่อนว่ามาจังสิไปห่อข้าวต้มน้ำเผาว่ะ
ขึ้นมากเด้อป้ายังสิแว่ว่ะ
ให้แม่อีกล้วยพามา
อืมแซ่บๆเนาะ
กินแล้วแล้ว
แซ่บๆมามาเอามาหากันมา
กินเพื่อนลูกชาย
มาแม่ปู่
มาจากคนเป็นไง
มาแม่อีกล้วยพามา
เออ
มาโม่บุญไงดอง
ทายสบายดีพี่น้องหลังกล้องหลังกล้องขากระตำผู้ประจักษ์ทำอิ่มเด้อแทนเด้อเขากินนะเพิ่นไหมไม่ไง
กินแล้ว
กินไหม
เฮ้ยมีโชคใจแล้วสิกินหลาย
มาแล้วไปเถาไปต้าเอาได้
หมูบุญเงินในดองนะบ่
ไปทางแตกทางนั้นได้เฮา
เออมาบุญเพื่อนในดอง
กินข้าวปะ
กินดีมาแล้ว
อิ่มเลย
มาหาผักผ่อน
เอาปู่บ่ลงเขาเพิ่งบ่ได้ลงไปเบิ่งเขาผ่อนบ่
ข่อยนี้ยังบ่ทันบ่ได้ไปดอกยังบ่ได้ลงดอก
เจอเขาตะเลิกมามาหลัง
เอออายุเรามา
ทางนามาแล้ว
หลังว่าเมื่อมันมากเลย
ก็ระบาด
ฮะ
เมืองจุงเฮ็ดจะพ้นแล้ว
หาก็เห็นแต่น้องมอสกับอาซินสองละล้านเพิ่นนั่นแหล้วมาแล้วก็เมื่อเลยเด้เมื่อแต่หึงเลยถึงใช้หิวอีกแล้วป่านนี้
เขาตัดละมาบ่เดี๋ยวนั้นเขารู้มา
ยังพันมา
แล้วมันเปลี่ยนตู้
วานเขาจะจัดได้รอบหนึ่ง
อืม
วานเนี่ยเขาจะจัดก่อนเลยได้
บ่
เฮ้ย โอ้กล้องเพิ่นก็ได้
น้ำของพูดเสียบเนาะเอาเนาะ
โดยเยี่ยมเลยลูกเด้อใช้ติบเข่ามีเท่านั้นบ่
เฮ้ยในช่องติ๊บ
บ่
บ่หมดดอก
บ่ยากแล้วตัวนี้ผมหมักได้ตัวนี้
โดยจัดลงจัด
เขาเรียกลุงกะปิ
อืม
สองถ้วยนี่หมดแล้วว่ะ
โอ้โหบ่ดอก
กินข้าวด้วยลูก
ผู้ชายก็มักกระปุกเนาะ
ถามหาแตรถแห่เว้ย
บางคนบ่ได้กินเด้อ
เอาเอมินไปเลยเอมินเลยเอมินเอมินขึ้นเพื่อนหมูจัก
จะเราขึ้นเฮือนมาจักแล้วเออมินก็รีบๆหันรีบๆหนีอยู่
เขาซีนมามาปลุกแต่ตีสี่
โม่พอแล้วแล้วบ่แม่ใหญ่
โม่แล้วแล้วสิเมื่อแล้ว
มาบอกว่าต้องเขา
โอ
เขาพูดที่ที่ผม
้
อืมมันหนาว
โดยโดย
เออมาแหวเฮือนบ่มอนนี่สิเมื่อวะ
น้ำไก่แบบปุ๊
มือบุญพี่น้องเอ้ยมือนี่
ครับครับครับ
น้ำไก่หรือน้ำปลา
นั่น
ปลาปลา
เราได้เสียบเลย
มื้อแลงก็คือมาเบิ่งน้ำเบื้องว่ะ
โดย
เอากินลูกกินกิน กินไว้ไว้กินไว้ไว้
ทำเรื่องไม่ได้
อยู่วัด
กับบ้านนี่แล้ว
ไปอยู่วัดอยู่วัด
เอามันมีวงดนตรี
เขากำลังตั้งวงใหม่ดิ
แม่นบ่นะ
มีเครื่องวงดนตรี
แม่น
วง
มีเครื่อง
บออัน
ดนตรี
น้ำเบื้อง
อันนั้นวงดนตรีอันนั้นนะ
ก็มีลำเรื่องก็มี
อืม
เดี๋ยวหาทางคาลงมานะวงดนตรีอันนั้นนะ
เออ อันนั้นสามแยกกับวงดนตรี
อืม
แม่นอยู่หม้องเขาเจ้าขายหินขายทรายนะ
อยู่อยู่วัดพี่นายบ่รับเรื่อง
ลำเรื่องอยู่เลยนะ
น้ำเบื้องก็เอาเข้าวัดบ่
โดย
อืม
คือว่าได้ยินว่าเพิ่นสิเอาเข้าวัด
เออ
มันบ่ประตากันบ่
เฮ้ยวัดคือห้อมแค่สิมีบ่นั่งอยู่บ่
มันบ่ดังปานใดเนาะบ่ลำเรื่องก็ใคร
จังว่า
มาค่ำ
อยู่ บ่อยู่ใกล้หม้อนะมันบ่ได้เลย
มาค่ำยะบ่มีบ่อน
เอาแจ้ลูกแจ้
นั่ง
แม่นบ่บ่บ่นั่งมันจะแคบได้แม่ใหญ่
ก็ว่าหั้นแหล้ว
ต้องมาวินๆแหน่มาก่อนได้นั่งหน้ามาช้าได้นั่งหลัง
คือสิบ่หลายคนดอกมื้อแลง
เดี๋ยวเผื่อค่ำเผื่อสิไหว้พระ
เอียงคือสีบลาย
ว่าเขาสิไปเต้นเทคเบิด
แล้วจั่งสิได้มา
โดย
เริ่มหนาวแล้วเนาะ
มันก็สิค่ำมาแหล้ว
ก็เช้าแล้วเหาะตกมาเดือนสี่
จักสิได้บ่นั่งหรือบ่แหล้ว
ยังหนาวอยู่
อืม
หมดคนพาดีให้ปีนี้
โอ้ย
หึ
เราจะมาแลกอยู่ดี
หาสัญญาณก่อนแม่ใหญ่เอ้ย
อืม
แซ่บแซ่บเลยตีลงแซ่บ
เอา
มากินเพื่อนยามินนี่พี่น้องจ้าแซ่บ
จองเอาสิ่งเรียบร้อย
ร้อยมาจะจักมื้อเลย
หึ
ลองไปเอาที่
ร้อยน่ะมาจักมื้อเลย
แล้วเราจะกระปุกก็ทำไม
อาว่า
อืม เออ
เอาคืนเถอะลูก
ว่ายังมาผิดก็บ่ได้
เห็นมาควิกกระยิบออกโลดพี่น้องเอ้ย
อืมมันเทียบได้บอก
มากินส่งมานะ
มากินศพนั้นบ่ได้ยาก
เมื่อก่อนบัดนี้เมื่อป้าก็เด้อบัดนี้เด้อกินอิ่มแล้วเฮ้ยมันจะมีท้องใจ
ป้าเพิ่นบ่มาบ่ลุง
มันมากเดี๋ยวว่านั่นก่อน
มาทำด้วยค่ะ
มึงทำมือกัน
เมื่อใดสิเมื่อบ้านนี่ลอย
ให้ประสบการณ์นะตามมึงป่าเต็ม
บ่จัก
มวนจะบริการมันมุ้ง
บอกเมื่อใดถึงเมื่อพูดน้องแต่บ่ได้เมื่อ
ปีนี้เขาสิบ่จัดสงกรานต์บ่
ของแท้เนี่ยมือแรกเนี่ยสุถิ่มบ้านน้ำอาเพิ่นมือแรกเนี่ยเขาวงพี่น้องเอ้ยน้ำอาแค่เป็นพอใกล้
ก่อนก่อนประคำจะเป็นผลิตน้ำงัวผมมวนแล้วก่อนประคำอะ
ขอมวนซะก่อน
ลีน้ำงัวอยู่ไสล่ะ
โคราช
ได้งานแล้วบ่
แล้วโคละ
อ๋อ
ยัง อยู่โคราชพี่น้อง
เรื่อย
มาไปเรื่อย
บ่อึดแต่อาหารบ่อึด
ๆ มาแม่เอามาฮะ ประมาณเก้าโมงสิบโมงหรือปจัก
ๆอืมอย่าประมาณเบิ่งรถ
จะโมงอะไรเก้าโมงสามสามสิบสองเก้าโมงครึ่งเลย
อืม
พอโทรศัพท์บริยุน้ำเท้าเลย
อย่าประมาณ
อืมงาดพี่น้องจ้าเหลือสองคน
กินเฮ้ยมัน เออแซ่บ
มาห้ามกินให้มันอิ่มลูก
ที่มากิน
อะกินลูกอืมกินลูกกินให้มันอิ่ม กินให้มันอิ่มห้ามจะไปเต้นรถแห่เด้อบัดนี้เด้อ
สเต้ไก่ทางใดวะ
อืม
เบิดแล้ว เขาก็ไปเมืองใหม่แล้ว
ปฏิไก่แล้ว
โอ้มื้อนี่ล่ะ
ได้
อื
คุณปะ
มอืมแบบขอบคุณครับ
ฮะ
แบบนี้แหละพี่น้องบุญเนาะ
อืม
บุญเนาะก็ต้องเออบุญมาพายบ้านมัน
อืมอืมเอาถามยายยายได้ขอ
อิ่มแล้วลูกกินข้าวนะฮะอิ่มแล้ว
อ๋อตัวแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วย่าพอแล้วเขาอิ่มแล้ว
ก่อนปลายัง
โอ้แซ่บอาเลยขับพูดเนี่ยอืม
จ้างบ่เข้มพอดีเนาะ
เอาว่าเด้อหมอห้ามบ่ได้มาหมอห้ามบ่ได้มาเอาเลยโดยโดยโดย
เออ
มาแต่แต่คัดที่มาก็มาแต่นั่นแหละก็หัวโป่งนะ
มาพี่นะบังคับมานั่เจ้า
หมอนำมือนำมาเรื่อยมาที่หัวโป่งโอ้โทษแซ่บแซ่บขับพูดหน่อยแซ่บแห้ง
อิ่มแล้วบ่แซ่บนะ
โอ้ยังไรอ่ะ
เอากินลูก
ยิ้มเบิดถ้วยปักใหญ่
เอากินลูก
ไม่คนมากับพูดได้เพิ่นเนี่ยมือ
หัวพร้าว
มันจะมาหลอกอยู่บ่
มันกินเต็มกระตา
<laughs> จะตาย
เฮ้ยระวังนะ
เอาเมียนให้ผู้น้ำลัง
เบิ่งอืมพี่น้องแซ่บจนบ่ได้ย่างพี่น้องเอ้ยลาบ
อ่า
อันนี้ลาบเลือดลาเลยพี่น้องพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแท้.